ดูดวงตำราพรหมชาติ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิธีการนับสำหรับดูดวงตำราพรหมชาติ หากเป็นชายให้นับจากเจดีย์คือปีที่หนึ่งเวียนไปทางขวา จนครบอายุปีปัจจุบันแล้วดูคำทำนาย หากเป็นหญิงให้นับจากเจดีย์คือปีที่หนึ่งเวียนไปทางซ้าย จนครบอายุปีปัจจุบันแล้วดูคำทำนาย คำทำนายดูดวงตำราพรหมชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อคุณนับจนครบอายุปีปัจจุบัน ให้สังเกตว่าดวงชะตาของคุณตกอยู่ที่รหัสภาพใด เพื่อทำนายดวงชะตาด้วยตัวเอง โดยคำทำนายในการดูดวงตำราพรหมชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคุณพยากรณ์ได้ดังนี้ คำทำนายชะตาตกที่เจดีย์ ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ร่มเย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขกายสบายใจ จะได้ทำบุญกุศลในศาสนา ปรารถนาสิ่งใดจะได้สมดังหวังทุกประการ คำทำนายชะตาตกที่ฉัตรเงิน ท่านจะมีสุข จะมีโชคลาภเงินทองมากมาย จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน ถ้าทำราชการหรือค้าขายก็จะมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น คำทำนายชะตาตกที่คนคอขาด แค่ภาพก็น่ากลัวแล้ว ท่านจะได้รับความเดือดร้อน จะได้รับความร้อนใจต่างๆ ซึ่งจะมีผู้อื่นนำความเดือดร้อนมาให้แก่ท่าน และจะได้รับความทุกข์ยากลำบาก ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สินเงินทองอยู่เสมอ คำทำนายชะตาตกที่เรือนหลวง ท่านจะได้รับแต่ความสุขสบาย มีความเจริญก้าวหน้าในกิจการทุกอย่าง ท่านจะมีโชคลาภได้เงินทอง จะมีผู้อุปถัมภ์อย่างดียิ่ง พวกศัตรูที่คิดร้ายจะหายไปเพราะพ่ายแพ้ภัยตนเอง คำทำนายชะตาตกที่ปราสาท ถ้าเป็นโสดจะได้เนื้อคู่ ชะตาชีวิตของท่านจะได้พบแต่ความสุข เจริญก้าวหน้ากิจการที่ทำจะได้รับผลประโยชน์แก่ท่านเป็นที่พึงพอใจ จะสมความปรารถนาทุกประการจะได้สัตว์สี่เท้าหรือสองเท้ามาอยู่ในบ้าน ถ้าค้าขายจะร่ำรวย คำทำนายชะตาตกที่ราหู ท่านที่ดวงชะตาตกที่ราหู จะได้รับความร้อนอกร้อนใจ ผู้อื่นจะทำให้ท่านร้อนใจอยู่เสมอ ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง จะเกิดเป็นปากเสียงกับเพื่อนบ้าน จะพบกับความวุ่นวายอย่างไม่รู้จบ และจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นให้ระมัดระวังสุขภาพตัวเองให้ดี คำทำนายชะตาตกที่ฉัตรทอง ท่านจะประสบโชคลาภมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทอง พร้อมด้วยลาภยศมิตรสหาย จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์เป็นอย่างดี ชะตาชีวิตของท่านในปีนี้จะมีแต่ความสุขความเจริญสบายใจ คำทำนายชะตาตกที่เทวดาขี่เต่า ท่านจะมีความสุขพอประมาณ การเงินการทองพอมีพอใช้ จะทำอะไรจงคิดให้รอบคอบเสียก่อน ไม่งั้นอาจจะเกิดผลผิดพลาดขึ้นได้ และจะทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ คำทำนายชะตาตกที่คนต้องขือคา จัดว่าชะตาตกอยู่ในฐานะไม่สู้ดีนัก ให้ระมัดระวังญาติพี่น้องจะนำความเดือดร้อนใจมาให้ คนรักมักจะเอาใจออกห่าง แนะนำให้เร่งจำศีลภาวนา ทำบุญสะเดาะเคราะห์ และไม่มีความจำเป็นอย่าเดินทางไกล คำทำนายชะตาตกที่พ่อหมอ จะพบผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูแก่ท่าน ให้ยศศักดิ์ท่านจะมีความสุขเจริญก้าวหน้า จะมีลาภมาสู่ท่านเป็นที่พึงพอใจมาก คำทำนายชะตาตกที่แม่มด ท่านจะได้พบเจ้านายที่มีความค้ำชูให้ท่านได้พบกับความสุขความเจริญ คำพูดของท่านจะเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจแก่คนทั้งหลาย จะไปแห่งใดก็มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู จะมีผู้นำโชคลาภมาให้แต่ไม่มากนัก และอาจจะต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้าง คำทำนายชะตาตกที่นาคราช ปีนี้จัดว่าร้าย ระวังการเจ็บไข้ได้รับความเจ็บปวด เลือดจะออกจากตัวให้อยู่ห่างจากของมีคม และจะมีผู้ปองร้าย แนะนำให้จำศีลภาวนา อย่าเบียดเบียนสัตว์ก็จะสามารถผ่อนกรรมหนักให้เป็นเบาลงได้ สรุป ตำราพรหมชาติถือเป็นการทำนายดวงชะตาตามศาสตร์พยากรณ์โบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เป็นต้นแบบองค์ความรู้ในด้านโหราศาสตร์ที่มีความสำคัญต่ออิทธิพลทางความเชื่อของคนไทยมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับการดูดวงตำราพรหมชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาคนมีความแตกต่างกันไป บางคนนับจนครบอายุปีปัจจุบัน ตกเรื่องร้าย บางคนตกเรื่องดีก็ไม่ต้องกังวล ลองทำตามคำแนะนำที่ได้บอกไป ควบคู่กับการทำบุญทำทาน คิดดีทำดี และทำจิตใจให้เบิกบาน เพียงเท่านี้ก็เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันที่ดีได้แล้ว ถือเสียว่าดวงเป็นแค่แผนที่เราจะเดินตามหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ขอให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่และมีความสุขมากๆในที่สุด ในทุกๆวันก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณมากค่ะ